ครับผมก็ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงลวดทังสเตนเนี่ยแต่ละประเภทแต่ละสีเนี่ยใช้กับเครื่องอะไรได้บ้าง เครื่องที่ผมนำมาเนี่ยเป็นเครื่อง TIG ที ไอ จี TIG สองร้อย เอส เป็นระบบเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยงานเชื่อมเหล็กและสแตนเลสเท่านั้น เครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ลวดทังสเตนได้ทั้งสีแดง สีน้ำเงิน และสีทอง รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น สองร้อย เอส บางคนก็ถามว่าแล้วรุ่น สองร้อย เอส สามารถที่จะใช้ลวดทังสเตนเนี่ยใช้โตกว่านี้ได้ไหมใช้ได้ ลวดทังสเตนที่จะใช้กับเครื่องรุ่นนี้แล้วดีที่สุดเลยเนี่ยคือลวดขนาด สองจุดหก เลย ในกรณีที่คุณใช้ แอมป์สูงสุด ผมแนะนำให้คุณใช้แค่ สองจุดหก พอ ถามว่าถ้าเป็น สองร้อย แอมป์มันก็ใช้ สามจุดสอง ได้ไหมก็ใช้ได้ แต่เวลาคุณจะใช้งานจริงๆเนี่ยคุณก็ต้องปรับแอมป์เนี่ยที่สูงสุด พอคุณปรับแอมป์ที่สูงสุด มันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการรับโหลด คือเขาเรียกว่าเครื่องเนี่ยมันเกิดการสภาวะในการทำงานหนักแบบต่อเนื่อง พอเครื่องมันร้อนปุ๊บมันก็จะเกิด overheat เร็ว มันก็เขาเรียกว่าได้เชื่อมไปได้แป๊บเดียวเครื่องตัดก็ต้องดูว่ามันเกิดจากอะไร คือส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเครื่องเชื่อมเนี่ยพอเราเชื่อมไปได้สักพักแล้วมันตัด สังเกตได้เลย คือส่วนใหญ่จะใช้แอมป์ที่สูง หรือการเลือกใช้แอมป์ไม่เหมาะสมกับขนาดลวดเชื่อมที่คุณกำลังใช้อยู่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ลวดที่ใหญ่เราก็ต้องไปหาเครื่องที่มีกำลังแอมป์ที่สูงเพื่อในการรับโหลดและก็สามารถที่จะ cover ในการทำงานได้อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าเป็นเครื่องในลักษณะของตัวรุ่นนี้เนี่ยลวดที่เหมาะกับเครื่องรุ่นนี้ดีที่สุดก็คือลวดทังสเตน หนึ่งจุดหก และ สองจุดสี่ นั่นเองนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับทำงานได้เกี่ยวกับแค่งานเหล็กสแตนเลสเท่านั้นลูกค้าถามว่าถ้าเป็นงานอลูมิเนียมเนี่ยตัวนี้ใช้งานได้ไหมใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปใช้เครื่องรุ่นที่มีฟังก์ชันในการเลือก เอ ซี ได้ เขาเรียกว่าเครื่อง TIG สองร้อย เอ ซี ดี ซี คือจะมี option ที่เขาเขาปรับสามารถปรับโหมดในฝั่งทั้ง เอ ซี และ ดี ซี เครื่องตัวนั้นเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมงานอลูมิเนียมได้นะครับ อันนี้ก็ต้องสังเกตดูให้ดีนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมาซื้อลวดไปแล้ว หรือมีเครื่องอยู่แล้ว อยากจะเอามาทำงานอลูมิเนียมเนี่ยใช้งานได้ไหมลองสังเกตดูดีๆนะครับ ก็ใน อี พี ข้างหน้าเนี่ยผมก็จะมาอธิบายยกตัวใหญ่มาให้ดูเลยว่าตัวเครื่องเชื่อมอลูมิเนียมเนี่ยประเภทแบบไหนควรจะเชื่อมงานอลูมิเนียมชนิดเป็นท่อหรือเป็นถังหรือเป็นอะไรพวกนี้เกี่ยวกับงานอลูมิเนียมเนี่ยควรที่จะเลือกใช้เครื่องขนาดประเภทอะไร และควรที่จะใช้ทังสเตนขนาดใด นะครับที่เหมาะสมที่สุดหรือแม้กระทั่งลวดเติมเองที่จะใช้เนี่ยควรจะเป็นลวดเติมจะเอาไปใช้ในงานเติมในลักษณะแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็ใน อี พี ข้างหน้าเนี่ยเราจะกลับมาเจอกันเรื่องนี้ก็เวลาโดยประมาณเท่านี้เลยนะครับก็ครับขอบคุณมากนะครับ